รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายเข็มเพชรศรีชนะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่ 25 หมู่ 2 ตำบลแคราย อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2077 จากเนื้อที่ที่ได้รับการบริจาคจากหมื่นชาติเกษตรพันธุ์จำนวน 5 ไร่ 5 ตารางวา โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 550 คน มีผู้บริหารจำนวน 2 คน คือผู้อำนวยการและรองผู้อำนวยการ มีครูจำนวน 25 คน และมีเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวน 1 คน รายงานการประเมินประสิทธิผลและการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตามตำแหน่ง ด้านที่ 1 การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนการบริหารการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา และความต้องการของผู้เรียน พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น และจัดทำรายงานประเมินผลการใช้หลักสูตร เพื่อนำผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรต่อไป โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยมีการนิเทศ กำกับติดตามการจัดการเรียนรู้ของครู ให้ครูได้มีการวิเคราะห์ผู้เรียน การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ การเลือกสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการนิเทศ Mental Model ซึ่งได้รับรางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การนิเทศภายใน โรงเรียนระดับเหรียญทอง โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร ดำเนินการศึกษา วิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยจัดตั้งกลุ่มชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน โดยมีรูปแบบการบริหารงานแบบ Smart BKR Model ด้านที่ 2 การบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินการจัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี และมีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน มีการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบ 4 ฝ่าย ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานบุคคล ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ และฝ่ายบริหารงานทั่วไป โดยมีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ มีการดำเนินงานการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดตั้งสภานักเรียน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครอง ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร มีนวัตกรรมการบริหารงานแบบ Smart BKR Model คือการมุ่งมั่นมาตรฐานการบริหารจัดการที่ดี มุ่งผลสัมฤทธิ์ในการปฏิบัติงาน มีการแก้ปัญหาร่วมกันเป็นทีม สร้างความเชื่อมั่นต่อครู และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร มีเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ โดยในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 มีการประชุมผู้ปกครองจำนวน 1 ครั้งต่อภาคเรียน และประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวน 5 ครั้งต่อภาคเรียน เพื่อวางแผนการพัฒนาสถานศึกษาในทุกด้าน และระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการสถานศึกษานำความรู้ทักษะด้านการสื่อสารภาษาไทย การสื่อสารภาษาอังกฤษ และด้านเทคโนโลยี ที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา และนำมาจัดทำนวัตกรรมการพัฒนาจัดการเรียนรู้ให้แก่ผู้เรียน รายงานผลการดำเนินงานตามนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร การดำเนินการของโรงเรียนตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาคร ด้านความพอเพียง โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร ได้มีการดำเนินการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกำหนดไว้ในวิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดแหล่งเรียนรู้ในสถานศึกษาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และดำเนินการจัดทำโครงการเศรษฐกิจพอเพียง บูรณาการสู่การจัดการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม ด้านความปลอดภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนได้วางแผนร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีการเตรียมความพร้อมของโรงเรียนในด้านความปลอดภัย โดยได้จัดทำแผนเผชิญเหตุและดำเนินการด้านความปลอดภัย ดังนี้ 1. สนับสนุนพัฒนาและส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับภัยรูปแบบต่างๆ ที่มีผลกระทบต่อความปลอดภัยในการดำเนินชีวิต โดยจัดกิจกรรมอบรมส่งเสริมและป้องกันภัยรูปแบบต่างๆ ให้กับผู้เรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา 2. พัฒนาระบบและกลไกในการดูแลความปลอดภัย ให้สามารถแก้ไขปัญหาด้านความปลอดภัยได้อย่างทันท่วงที โดยสร้างระบบความปลอดภัยในโรงเรียน 3. พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย โดยการสนับสนุนหรือประสานการสนับสนุนทรัพยากรจากหน่วยงานภายนอก การนำนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนำลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร ได้ดำเนินการขับเคลื่อนตามนโยบายและจุดเน้น ดังนี้ 1. ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ โดยมีกิจกรรมศาสตร์พระราชา กิจกรรมแผนบูรณาการ การจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ และกิจกรรมวันสำคัญ 2. การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย โดยจัดกิจกรรมค่ายคุณธรรม ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เพื่อให้ตระหนักและเห็นคุณค่าของคุณธรรมและจริยธรรม การนำนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win นำลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร ได้นำนโยบายระยะเร่งด่วน Quick Win ลงสู่การปฏิบัติในสถานศึกษา ดังนี้ ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยการจัดทำรูปแบบและแนวทางการประเมิน เพื่อลดภาระของครู ซึ่งโรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการประเมินต่างๆ ให้มีจำนวนน้อยลง ส่งเสริมให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา นำเทคโนโลยี Google Site เข้ามาเป็นสื่อกลาง ในการประเมินผลการปฏิบัติงาน ตามมาตรฐานตำแหน่ง PA ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง โดยมีการจัดระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตในโรงเรียน เพื่อรองรับการสืบค้นข้อมูลของผู้เรียน และส่งเสริมให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ออกแบบการจัดการเรียนรู้ ให้สอดคล้องต่อความต้องการ และความถนัดของผู้เรียน มีการบูรณาการกลุ่มสาระการเรียนรู้เข้าด้วยกัน เพื่อออกแบบภาระงาน การบ้านให้แก่ผู้เรียน จัดทำสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในรูปแบบต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกเวลา ความสำเร็จในการปฏิบัติงาน โรงเรียนบ้านแครายเกษตรพันธุ์พิทยาคาร ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับเงิน ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ มาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กปฐมวัย บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย